มาขออนุญาตลองรถหน่อยนะครับ จะเป็นคันนี้จะเป็นNew Fortuner GR นะครับ ก็โมเกียร์แล้วก็ใส่ oil ซิ่งนะครับ แล้วก็ใส่กล่องเกียร์แบบ piggyback นะครับ oil ซิ่งนี่คือแบบมีพัดลมเลยนะ ตัวใหญ่นะครับคันนี้ก็ เตรียมตัวจะทำเครื่องแรงต่อขอให้เกียร์ครบก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูนะ จับแน่นๆเลยนะพี่ พอเกียร์มาสับเปลี่ยนให้เครื่องไม่พอ เกียร์ห้าเกียร์ห้าหรือเกียร์หกเลยทำงานแน่นๆเลย โอเคพอแล้วครับ <laughs> ฝากไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวพี่ไปทำเครื่องต่อก็มาปรับจูนแก้ไขเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ กับความแรงที่เกิดขึ้นนะเดี๋ยวฝากด้วยนะครับ ผมช่างเต๋า TT Racing Gears ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้กราฟตรงนี้มีแต่คนเท่ๆ มีแต่คนเฟี้ยวๆ มีแต่คนจับๆแล้วพี่จะยังไงดีครับ ถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่ จ้าบของแท้จ้าบของแท้จ้าบปลอมหนูจ้าบของแท้จ้าบของแท้จ้าบของแท้จ้าบตัวจริงตัวมาจากของแท้จะไม่งุ้งงิ้งง